อ้าว กู แย่แล้ว มาสี่เลยเหรอเพื่อน แล้วหยาบแล้วครับ เคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep โอเค ต้องขออนุญาตบอกเพื่อนก่อนนะครับว่า คือผมต้องฟาร์มเพิ่มเว้ย ร้องอะไร กูร้องตัวไหนกูไม่ได้ร้องเลย มึงไม่น่าไปยังไงก่อน ถอยเลยเพื่อน แต่ว่ามันพลาด ulti แล้วนะ ส่วนได้อยู่ไหม โอเคเอคิวโอ้โห ได้มาตัวแรกหรือเปล่า ตรงนี้มูลาด เนี่ยเทพจะไม่ต้องกดเอคิวฮะตรงบาง นี่มาแล้วปั๊บ แล้วเก็บไปสองครับผม
โกลเด้นเติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม .com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกมหรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ เพจขาย ไอ ดี เกม RoV ไอ ดี skin rare rank สูงรุ่นครบ เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้เลย เลื่อนลงมายังไม่หมดเลย มี ไอ ดี เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่หน้าเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และรับซื้อ ไอ ดี RoV ราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจเลย ทาง ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม
หัวร้อนเฉย ดูดิ ผม ผมแค่ไม่อยากป่า ไม่หัวร้อนเฉย โอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะวันนี้ก็อยู่กับ Ling เอ็กซ์ คิว นะครับ ซึ่งผม test มาตาสองตาแล้ว คือตาแรกกับตาที่สองอ่ะ ก็รู้แล้วว่าช่วง late game อ่ะ Execute แทบจะไม่ไม่มีผลกับลิงเลย ยกเว้นตัวแท้งเออ ถ้าลิงตีตัวแท้งนะครับ คือการเกม เอ็กซ์ คิว ก็อาจจะใช้ได้ เพราะว่า late game อ่ะ ทุบสองทีหายแล้วยังไม่ทันได้กด เอ็กซ์ คิว เลยนะครับ วันนี้ก็มา test อีกหนึ่งตัวสำหรับ Ling เอ็กซ์ คิว นะครับ Assassin Off Lane รัวๆเลยเนาะตอนนี้ ฟาร์มไปเลยฮะ เรียกได้ว่าถ้าเรามีกระทบกระทั่ง กับป่าแบบนี้แล้วแล้วก็การที่เขาจะมา gank lane ผมค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก น่าจะต้อง save ตัวเองแบบขั้นสุดนะครับ ในการฟาร์มของมูลาดค่อนข้างยากด้วย เขาจะ dash มาแล้วเราก็อืม dash creep ก่อนครับ เพื่อไม่ให้ติด Curse of Death เอาแค่นี้พอเลย มีชนลมุนตรงกลางแน่นอนฮะ จังหวะนี้ ทุบไปหนึ่งที โอ้โห ulti เพิ่งมาตอนทุบ รอมี skill สองที อ่า ใครบางสุดวะเนี่ย ใครเลือด low สุดน่าจะเป็นร็อก โอ้โห กด เอ็ก คิว แต่เขา flicker ครับแต่ไปโดนลูกศรของเทโอนัสแทน แม่เสียดายจัด เอส คิว ผมเสียหายหลายแสน มาฝั่งนี้เลย ไม่ทันครับ ช่วงแรกอาจจะช้าหน่อย โดนเคลียร์เลนไปนะครับ ไม่เอา เงินผมไปหมดเลย อย่างนี้จนนี่ครับ โดนเคลียร์เลนหมดนี้ก็จนนี่ครับ เฮ้ยผู้หลาดอยู่นู่นโอเคเคลียร์เลยครับ เคลียร์เลยครับเคลียร์เลยครับ ช่วยตีดีไหมโอ้โหเราเป็นคนดีอยู่แล้ว แต่มาไม่ทันเนี่ย มีเว็บครับเว็บไปข้างหลังตัวนี้โอ้โหมันติดคู่ โอ้โหคือทำ ทำกูดูแย่ มันทำผม อ้าวกู แย่แล้ว มาสี่เลยเหรอเพื่อนเกินโอจวัดดีนะเก็บ มูลาดไปได้ครับหลังป้อมอันนี้สวยเลย ว้า มาหลอกลงมาช่วยผมบ้างนะครับผมคราวนี้เราก็ไม่เหงาแล้ว ช่วงแรกอาจจะให้เพื่อนมาเติมบ้างนะเพราะว่า patch นี้มันไม่ใช่แบบ offlane หนึ่งหนึ่งแล้วมันจะลงมาเล่นสามเล่นสี่ตลอดนะครับ หมดแล้วว่ะเพื่อน ulti เพิ่งมาด้วย วิโอ้โห มันกดโอฟ ตรงตัวใครตรงมันวะ ต้องตัวใครตัวมันฮะเมื่อกี้มันกดโอฟหลบผมอีกเสีย ulti ฟรีอีก จังหวะไม่ค่อยได้เลยครับ ฟาร์มฟาร์มคืนเพิ่มไปก่อน ผมไม่แน่ใจอ่ะมูลาดยังอยู่นะครับ หลบมาฝั่งนี้เอา creep ไปก่อนเอา creep ไปก่อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใจเสียนะครับช่วงแรกฟาร์ม creep ไปก่อน เราจะเก่งกับ creep ในช่วงแรกนะครับ โหนี่ตัด creep ด้วย ผมจะไหวปะวะ ชี้หน่อยชี้หน่อยโอ้โหกูเหงาเลยโอ้โห จุบไปสองสามดอกไม่ชี้เลย แล้วหยาบแล้วครับเคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep โอเค ไม่แน่ใจว่าจะแตกหรือเปล่านะครับ โอเคแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับด้านล่าง เฮ้ยลำบากลำบาก โอเคคีมาแล้วนะครับคีอันแรกโห item แบบช้าจัดเพื่อนใส่สวยครับ ถอยยาว ถอยยาวอย่างนี้ถอยยาว รู้สึกว่าเราต้องไปเติมเพื่อนครับแล้วตัวนี้บังให้ปุ๊บทุบ นี่ก็ยังแรงไปนะกด เอ็ก คิว ไม่ทันจริง คือบางทีเพื่อนๆเข้าใจไหมบางทีมันอาจจะในช่วงกลางเกมแบบนี้เรายังไม่ได้ของคีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีมันอาจจะติดคลีบ้างไม่คีบ้างเออคราวนี้ มันกดไม่ทันเว้ยในบางจังหวะมันกดไม่ทันแต่ว่าบางทีมันก็มีจังหวะให้กดได้นะครับสำหรับลิง เพื่อนต้องมาผม save เพื่อนเนี่ยเราก็ได้แบบ ความหล่อความเท่โอ้โหมันจับผม เรียบร้อยครับไม่ล็อกมาหรอกแต่ว่ามาล็อกผม อ่า ปาดเลยเพื่อนไม่มีล็อกแล้ว น่าจะได้สองตัว ปาดหนึ่งครับ แล้วโอ้โหมันมาล็อกผมจริงมันต้องล็อกมาหลอกนะ แพทนี้มาหลอกก็เกรียนมากนะครับปาดเข้าไป เพื่อนๆจะรู้หรือไม่ว่าตอนนี้ผมดักโคตรนานแล้วผมยืนแบบ คือขาชาถ้าเป็นคนถ้าเป็นคนจริงๆอ่ะยืนตรงนี้ขาชาแล้วอะ ว่าไปเติมเพื่อนแล้วกันนะครับมาเล่นด้านล่างเฉยดักตรงนี้ไม่ได้เลย ปึ๊บ ไม่กด damage ก็ขาด กูก็ อ๋อ อ๋อ อ้าวไม่เกยกูตายไปดิสวนไม่สวนไม่ติดคีด้วยถ้าสวนแล้วติดคีก็รอดอยู่นะ ผมต้องขออนุญาตบอกเพื่อนก่อนนะครับว่า คือผมต้องฟาร์มเพิ่มเว้ย คือมันแกล้งผมผมเนี่ยจนตอนเนี้ยคือจนท้ายตารางสุดเลยนะ offlane จนสุดจนกว่า โรมมิ่งอีกนะครับ คือโดน gank รัวๆเลยมันไม่ไหวอ่ะ ผมขอฟาร์มเพิ่มสักแป๊บนึง แล้วก็หาจังหวะเล่นแล้วต้องตอนนี้ต้องหาจังหวะเล่นแล้ว อ่า ตรงนี้ หนึ่งตัว สวยงาม ว่ากูกดก่อนนะเพื่อนแล้วกูไม่อยากฟาร์มอ่ะ กูไปละ อ่ามันโลมากเลยว่ะแต่ละตัว ฟ้าตรงนี้ ไม่ได้อีก หาฉีกเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ยอนเหรอ สองสาม skill กับ เอ็กซ์ คิว สอง skill ตายหรือเปล่า สอง skill โอเค ได้อยู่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  บูรามาสะมาแล้วนะครับ ขอยาวๆเลย ไอ้นี่ไม่ไว้วางใจเดี๋ยวมัน flicker จับ แต่ว่า Execute ในตานี้ผมกดไม่โดนไม่โดนเลยนะเพื่อนๆไม่โดนเลยฮะ ถึงโดนก็แบบ โดนก่อนที่จะตายนะครับไปตีแบบตีธรรมดาที่สุดท้ายซะมากกว่า นะตอนนี้ยังไม่มีประโยชน์จาก Execute ที่ผมใช้เลย คือผมพลาดเองอันนี้ผมพลาดเองไม่ได้โทษ Execute นะอันนี้ผมพลาดเองนะครับ แล้วเพื่อนเล่นให้ฮะ เล่นไปหลายจังหวะอยู่แต่ว่าตามไม่ทัน ต้องมาขอป้อมรอนแล้วกันนะครับ ขอป้อมแล้วล็อกซี่มาซะด้วย หลบ จุกสวน ไม่งเอ้ย ขวา จุกมาฝั่งนี้ โอเครอดโอเครอดอยู่ ผมว่าเคลียร์ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อน ร้องอะไรกูร้องตรงไหนกูไม่ได้ร้องเลย เออแค่บอกว่าผมขอฟาร์มเพิ่มแป๊บ เล่นกับลิลีน่าดีกว่าตอนนี้สบายใจกว่าพูดแล้ว มึงไม่น่าไปยังไงก่อน ถอยเลยเพื่อนแต่ว่ามันพลาด ulti แล้วนะ ส่วนได้กี่ไหม โอเคเอคิวโอ้โหได้มาตัวแรกหรือเปล่า ที่เล่นเล่นมานี่ได้มาตัวแรกหรือเปล่าสำหรับเอคิว ช่วยเพื่อนได้ปะวะ แต่เลือดผมก็ low อ่ะ แต่ก็อยากได้อยู่นะ อ่า ผมต้องให้มันเปิดพุ่งให้ก่อนมา จังหวะนี้ผมจะเสียไม่ได้ ฮึบ โอ้โหแม่ง มี ulti ด้วยเหรอ เกมนี้ผมต้องขอทะเลาะกับอาเลสหน่อยว่ะ มันแกล้งผมเอาเอาจริงมันแกล้งผมเว้ยแต่ว่าผมแบบโดนปั๊มต้นเกมแล้วแบบมันจนเนี่ย โอเครอ อืมแต่ว่าเขาน่าจะเห็นมาหลอกแวบๆก่อนนะตอนแรกผมรอนะ มือเขาจะไปเคลียร์ creep แต่ว่าภารกิจไม่สำเร็จแล้วนะครับ แต่ไว้อยู่รองเท้าบูทเราไว้อยู่ ดาร์กล่างเพื่อน ตาย อืมเอคิว แต่ว่าโถมมาบนเยอะนะครับก็เลยเสีย Dark Slayer ไป คราวเนี้ยเพื่อนๆมาดูใน patch นี้ Dark Slayer โคตรแบบว่า โคตรเกรียนเลยนะ ทั้งแข็งด้วยนะครับเคลียร์ยากกว่าเดิม stun ป้อมได้อีก อ๋อ คือ <laughs> เดี๋ยวเรียนรู้กันไป โดดแบบไหนที่แบบ มันจะข้ามได้ง่ายสุด ทันปะวะมูลาดกลับมา ไม่กลับว่ะ ตัวนี้เลือดเยอะเหลือใครวะน่ะตรงนี้มูลาด เนี่ยแทบจะไม่ต้องกด เอ คิว ฮะตรงบาง เรียกได้ว่าเบิร์ดไวจัด ฝานต่อครับ คือตอนนี้เราต้องเล่นเคลียร์ God Slayer เอ้ย Dark Slayer เพื่อนๆเออมันไม่มันไม่มี God แล้ว เอานี่อาร์ม ออมนี้หรือว่าโบเคนดีวะ อืมผมคิดว่าโบเคนดีกว่ามันมีตัวแทงเยอะเออ โบเคนได้ก็ตีพวกยอนได้ตัวบางได้เหมือนกันนะครับ ทุบ โอเคเนี่ยมันแทบจะไม่ต้องกด เอ คิว แล้วตอน late game นะครับ แรงมาก เพราะฉะนั้นต้นเกมกลางเกมก็เอาไว้ช่วยเพิ่ม damage ให้กับลิงแล้วกันสำหรับ Execute นะ พอ late game อ่ะอ่า เราลองคิดว่าเราใช้ flicker อ่าลองสมมติว่าเรามี flicker ในตอน late game ก็ช่วยล้วงพวกตัวบางนะครับ อืมก็ดีกันคนละแบบ พูดพูดกันง่ายๆก็ดีคนละแบบนะสำหรับ spell ไม่รู้อ่ะ นี่มาฟาร์มต่อนี้แล้วเจอยอนครับ แต่ว่าซ้ายก็มาสองนะเพื่อน หลังจากที่เขาตามผมมาอยู่ ขีคิ้วต้องวนก่อนนะครับ ก่อนจะไปทำอะไรนี่ โอ้โห ดูดิ เคลียร์สูงน่าจะไม่มีปัญหานะ อ่า ตอนนี้ Dark Slayer ฝั่งเขาก็ได้หมดลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สบายใจสบายชื่นใจได้เปราะหนึ่งเลยนะครับ ไม่ต้องมาเคลียร์ creep นั่งเคลียร์ creep เคลียร์ด้านล่างได้สวยแล้วตรงนี้มีร็อกซี่มีทูเลนนะครับ เอาไงดีวะ ล่างเยอะซะด้วย หุ้ยอเลนคือไปสอยป้อมนั้นบนฮะโอ้ถึงป้อมในแล้วถึงบ้านแรกเลยครับ คัดตรงนี้ดีกว่า ไม่ทันครับ มาคัดไม่ทัน ไม่มีอะไรทำเลยครับตอนนี้ หุยปึ๊ดสวนนี่สวน ใช้ได้หมดนะครับ ตัวที่มี stun เออมันดักร่างเงาของมูลาดได้หมดเวลาที่พี่แกสับดักได้หมดนะครับไม่ว่าตัวอะไรก็แล้วแต่ขอให้มี stun พอ แล้วก็จับจังหวะถูกแค่นั้นเลย late game มันก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว ใส่ลูกดูดเลือดมานะครับสำหรับ เอส เลเวอร์ ห้า แล้วก็สปิริตห้า ตรงกลางนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะใส่เป็นดูดเลือด สิบหก เลยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ วัวแดงด้วยนี่ late game ก็เล่นสบายๆครับต้นเกมมันก็หนักหน่อยโดนปั๊มเลนนี่ผมก็ให้ดูแบบเรียวๆเลยว่าผมดักคนคนหนึ่งอ่ะนานแค่ไหนคือบางทีผมอาจจะแบบตัดคลิปนะครับ ให้แบบมันดูแบบสั้นลงดักง่ายอะไรเงี้ยผมดักนานมากนะเช็คตรงนี้หนึ่งตัวครับแล้วเขาเห็นเรียหน้าเขาน่าจะถมขวา ยอน มูลาด มันแตกแล้วปาดแน่เลยวะแต่ว่าซูก้าแม่งซ้ายด้วยดิเพื่อนกลับไปกันหนึ่งคนครับหลบพุ่มนี้โอเคพุ่มนี้น่าจะไม่มีคนเช็คซูก้ามาแล้วครับไปเดียววะ นี่มาแล้วปั๊บ แล้วเก็บไปสองครับผม เฮ้ย ดักโคตรนานผมบอกเลยการดักแต่ละคนไม่ยากเอ้ยไม่ง่ายนะครับ เพื่อนผมไม่มีอติ สองทีไม่ตาย สวน ตูเลนโคตรแรงแล้วช็อกให้จังหวะนี้ว่าตูเลนหลบมาปาดเทวนาก่อนครับ ผมสเต็ปโคตรดีตูเลนตัวนี้ ไม่ถอยไม่ ไม่ เราต้องเล่นมุกนิดนึง มึงอะไม่ทำอะไรเลยนี่ตบมุก แม่งเอ้ย ไปแล้วนี่พูดถึง เขาเอายอนให้มา โคตรอันตรายแล้วจังหวะนี้เขาไปล้วงยอนสุดโหดนี่ครับ เรียกได้ว่าเขาขาด damage จาก carry ค่อนข้างเยอะนะครับโหแล้วจังหวะนี้มี มีลุมแน่นอน มี มีใส่แน่นอนฮะจังหวะนี้ ขึ้นบ้านเหลือเทลนัสเหลือซูก้า ตรงนี้เล่นได้นะ เล่นได้นะ ป้อมก่อนเลยป้อมก่อนเลย นี่ครับตันป้อมนี่ ทำให้แล้วนี่มีการแบบพิมพ์นิดนึง เฮ้ยทุเรน โอ้มันเอาผมมันเอาผมแน่เลยเกือบเกือบตาย โอเคมีเพื่อนๆแบบว่าเอ้ยพี่บางทีพี่ลองสวนบ้างดีกว่าเผื่อมีคนด่าพี่อะไรเงี้ยมัน อันนี้เล็กน้อยแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วกันไม่แรงมากไม่แรงมากนะครับบางทีคนอื่นเขาด่ากันด่าแบบกระชอนนะอันนี้ก็คือแบบไม่แรงมากแล้วกันเออแบบเป็นคอนเทนต์นะครับสนุกสนุกขำๆกันไปแต่ว่า มาด่าผมก่อนเนี่ยเออตั้งแต่เลือกตัวแล้วอ่ะอันนี้ถามว่าร้อนไหมก็นิดนึง <laughs> ผมก็ประมาณนี้กันสำหรับ Ling เอ็กซ์ คิว ผมคิดว่า late game อ่ะ flicker ค่อนข้างที่จะใช้ดีกว่าแต่ว่าต้นเกมกลางเกมอะไรอย่างเงี้ยมาเพิ่ม damage ให้ลิงก็ Execute ก็เป็นเรื่องดีอันนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยว่าอยากเล่น spell นี้ในสถานการณ์แบบไหนนะผมก็ประมาณนี้กันนะครับยอดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม